วันนี้เป็นวันที่เราจะ unpack กล่อง starter ของกันดั้มนะครับ ประเด็นสำคัญคือมันมี secret อยู่ข้างในด้วยเฮ้ย
ว้า ว
เฮ้ย นี่มัน สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ ผมสิงห์
ผมนิวดาวุฒครับผม
วันนี้เป็นวันที่เราจะ unpack กล่อง starter ของกันดั้มนะครับ เป็นการ์ดเกมตัวใหม่ของ Bandai ที่เพิ่งเข้าไทยนะครับ ตรงหน้าเรานะครับ ตรงนี้จะมีกล่อง starter ทั้งหมด สี่ แบบนะครับ โดยมีทั้งหมด สอง เวอร์ชัน เวอร์ชันที่ หนึ่ง มีแต่การ์ด เวอร์ชันสองมีโมนะครับก็หลักๆนะครับโมเดลตรงนี้นะครับก็จะต้องประกอบเอง
เดี๋ยว
เราจะเริ่มจากกล่องของภาค Seed นะครับ ชุด Seed Strike แต่จริงๆแล้วไม่ใช่แค่โมอย่างเดียวนะ ประเด็นสำคัญคือมันมี secret อยู่ข้างในด้วย
หลักๆของกันดั้มชุดนี้นะครับ ที่มาแปลกเลยนะครับ ผมมันก็คือจะมี miniature นะครับ ให้มาด้วยนะครับ แต่มันจะไม่ใช่สีอย่างนี้เลยนะครับ ผมออกมานะครับ ตอนแรกนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นแผงมาอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เราก็จะต้องเนี่ยมานั่งทำสีเองนะครับ ผม
มันจะมีใบต่อให้ดูด้วยนะครับ
ได้ นะครับเราต้องนั่งทำสีเอง นะครับ
ในหนึ่งกล่อง starter นะครับยกเว้นยกเว้นกล่องนี้เนาะที่มันจะมีใบต่อมาให้ ที่เหลือก็จะมี format แบบเดียวกันนะครับ ก็คือแผ่นวิธีสอนการเล่นนะครับ
นี่ครับ
อ่าเรามีแบบ playmat จำลองให้ดูด้านหลังนะครับ
ว่าจะให้วางอะไรตรงไหนนะครับ
อ่าด้านแล้วก็กล่อง start การ์ด starter
นี่อันนี้ อันนี้มีลุ้น God Pack นะครับ God Pack คืออะไรครับคุณสิงห์ครับ
God Pack ก็คือการ์ด starter ที่มาฟอยล์ทุกใบ แล้วก็มีมิติมากขึ้น
ว้าว
แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ God Pack นะครับ คุณก็ยังลุ้น
นี่ครับ
promo อีกหนึ่งใบนะครับ ซึ่งดูว่าคุณจะได้ promo ระดับไหนนะครับ ในกล่องนี้ก็จะมี อันนี้จะเป็นระดับเอ่อ แอล อาร์ นะครับ unit ที่ตัวใหญ่หน่อยนะครับ อันนี้ แอล อาร์ มี แอล อาร์ นะครับ Rarity มี Common มี Uncom แล้วก็มี Rare นะครับ แล้วก็มี Resource มีโทเค็นให้ โอ้มีเม็ดนี้ด้วย อันนี้ไม่ใช่อยู่ในกล่อง beta นะครับ
เป็นเคาน์เตอร์ป่ะครับใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ beta ให้ลูกเต๋าทีนี้ครับ ใน starter เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าคนที่ซื้อ beta ไปแล้วเนี่ย ในกล่อง starter เนี่ยครึ่งหนึ่งของแต่ละชุดเนี่ยจะให้กล่องจะให้การ์ดที่เหมือนกันใน beta มานะครับ อย่างสไตล์ตัวเนี้ยจะเป็นที่นิยมมากเลยครับ เป็น blocker สีขาวนะครับเรียกว่าห้าครับ cost สี่ตัวนี้จะอยู่ในกล่อง beta ด้วยนะครับ แต่ว่าเอติสที่ให้มาตัวนี้นะครับสวยเหมือนกัน ตัวนี้อยู่ใน starter เท่านั้นนะครับ
ตัวนี้ตัว beta นะครับตอนช่วง beta ใบนี้ผมจำได้ ตอนนั้นน่ะตัวละห้าร้อยเลยนะครับ ช่วงประมาณเดือนธันวาปีที่แล้วเนาะใช่ไหมครับจริง ใบนี้
ธันวาธันวามกรากุมภาประมาณนี้แหละ
น่าจะธันวาปีแล้ว ใช่ธันวาครับ
ผมผมจำได้ว่ากันดั้มเนี่ยมันเลื่อนเลื่อนออกมาหลายรอบนะผมก็นั่งรอนานมาก
<laughs> ผมจำได้ โอ้หนักมาก ส่วนตัวผมลึกๆก็ยังกลัวว่ากระแสมันจะหายเนาะแต่ด้วยความเป็นกันดั้มครับ แล้วก็ความสนุกของมันอ่ะมันเลยทำให้คนยังรออยู่ถึงเจ็ดเดือนเลยนะคุณสิงห์
ใช่ครับ อันนี้ผมต้องบอกก่อนว่า starter นะครับเขาจะให้ แอล อาร์ มาอย่างละสองแบบ นะครับ แล้วบางใบน่าจะอย่างละสองด้วยนะ ผมไม่แน่ใจต้องลองเช็คดู ทีนี้เราอยากจะได้สี่ copy นะครับ เราจะต้องเปิด starter สองกล่องนะครับ
สองชุด
อย่างอันเนี้ยผมก็จะมี starter อย่างละหนึ่งที่เป็นแบบมีการ์ดและไม่มีการ์ดนะครับเพราะว่า ผมเก็บโมชุดหนึ่งแล้วก็ อยากได้การ์ดมาเสริมนะครับให้ครบสี่ก๊อปปี้ ทีนี้ผมเรามาดูกันดีกว่าว่า อันนี้คือใบที่ตอนนี้ทุกคนเขากำลังลุ้นกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นใบที่จะหาได้เฉพาะในกล่อง starter เท่านั้นนะครับ คุณจะสามารถได้การ์ด starter ที่พรีเมียมมากขึ้นในการสุ่ม
อ่ะลองเรามาลองดูกันเลยดีกว่าครับสิ
ดูว่าเราได้ แอล อาร์ ป่ะ
แตกไม่แตกฮะ ส่วนตัวผมสี่กล่องก็ยังไม่ได้แกะเลยนะ
เฮ้ย
เอ้ยปิดปาร์ตว่ะไปลุยว้าวกล่องแรกครับโชว์นะครับ
เฮ้ย แอลอาร์ plus ครับ
ครับผม มาแล้วครับมาแล้วครับ
เอจิส เอจิส
ไอจิตครับผม
อะไรอ่ะ
สิงห์ดวงดีประจำนะครับ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยผมอยากเปิดบ้างเลย
ไอ้ผมก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์แบบทางค่ายแล้วแหละเขาต้องส่งของให้ผมหรือเปล่าเนี่ย
อะไรอ่ะ
อันนี้นะครับ ตัวอย่างเทียบเลยนะ แบบธรรมดาและ แอล อาร์ plus เพิ่มเติมคือ plus plus
อ่า
ซีดและซีดดมกาวคุณต้องเอาของคุณมาแกะแล้วแหละ เออ ไม่ได้แล้วนะ
ผมว่าอืม
เออ
หนูก็ซื้ออ่ะ
หนูก็ซื้อแต่หนูไม่ได้ แต่สิ่งได้เสมอ ได้ตลอดไป forever
เจมเจม เปิดกล่องที่สี่กล่องเอาแต่ซองให้หน่อยดิ
เฮ้ยเฮ้ย ถ้ากล่องนี้นะครับ คุณจะได้ Launcher Strike Force Strike นะครับ แล้วก็ยานนะครับ ที่มี L Strike Pack มานะครับ พอทำสีมานะนี่
นี่ครับหล่อเลยผมบอกเลย
ใครอยากลองทำสีนะครับ มาดาบูชได้
เชิญครับ
เออมีคน paint นะครับ
เชิญครับ
แล้วก็มีคนสอนด้วย ถ้าขี้เกียจก็จ้างครับ
นี่ฮะ
แต่ถ้าอยากเพลินๆหน่อยมีสีมีทุกอย่างนะครับ
ครบวงจรครับที่นี่ครับมามาได้เลยครับผม
ต้องโฆษณากันนิดนึงนะครับ เราใช้พื้นที่เขากล่องถัดไป
นะ
อันนี้ Aerial อ่า ผมยังไม่ได้ดูภาคนี้เลยตกเทรนไปหน่อย
ไปเปิดเลยครับคุณสิงห์ครับไป
อันนี้คือภาค ยู ซี นะครับ
อ่าระหว่างเราคุณสิงห์แกะนี่ครับมาดูความหล่อครับ นี่ครับผม
เฮ้ยผมมือไม้สั่นเลยวะ
โอ้ผมก็สั่นด้วยไง
ตอนนี้กล่อง starter หลายๆร้านเริ่มหมดแล้วนะครับเหลือเผื่อๆอาจจะหมดแล้วเพราะว่าทุกคน
หมด หมดแล้วครับผมมัน
ตอนแรกตอนแรกอะผมพูดเลยนะ ผมก็คิดอยู่เว้ยว่า คือตอนแรกผมก็นั่งคิดอยู่ว่า เอ๊ะ คุณออกของที่ซ้ำครึ่งหนึ่งแต่ใน beta มา มันยังไม่ค่อยยั่วยวนใจในการซื้อเท่าไหร่นะครับ แต่พอมารู้ว่ามันมีไอ้ซองนี้เนี่ยแหละ
ปิดปาร์ต
โอ้โห
จริงๆนะ
สิงก็ยังอยากได้เพิ่มเลย
อ่านี่ครับผม
C plus ครับ แต่ นี่มันตัวอวยนะครับ
ตัวมีนมครับ
เออ ตัวมีนมนะครับ ผมบอกเลยว่ามันเป็น C plus แต่ C เป็น C plus ที่มีคุณภาพนะครับ ดูจากนี่มัน C plus หมายถึงว่าคับ C plus หรือเปล่า
ผมว่า
อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ะ
ผมว่าอย่าใส่ซอง
ไอ้โยงก็เรื่องนมอย่างเดียวเลยกู
แกะ unbox ออกครับ อ่าไม่ก๊อตครับถ้าก๊อตมันจะฟอยทั้งอันนะครับผมแง้มแค่นี้พอนี่ครับอันนี้
ทั้งเด็กนะครับ
อันนี้ของผมครับมาแล้วสี่ซองเดี๋ยวเราสิงก่อนนะครับ ผมน่าจะได้ลักคายแบบ แอล อาร์ plus นะครับ
อันนี้นิวไม่พัดนะครับ
<laughs> ไปต่อครับ
ตื่นเต้นใหญ่นะคุณอ่ะ เดี๋ยวผมรอดูตอนคุณเปิดของคุณดีกว่า
ไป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 ครับ
ดูว่ามันจะดวงคุณจะไปต่อหรือว่าจะอยู่ที่ final
นี่ครับ
C plus อีกใบครับ เป็นกันดั้มวิงครับ จริงๆผมอยากได้ God Pack นะผมอยากได้ภาคชีสไม่ก็เนี่ยทีออนนี้เฮ้ยนี่มัน
สาคูครับผม
เอาไปรีวิวหน่อย
นี่ครับผม อันนี้
อันนั้นมันจีนันจูครับ
อ่าชินจูครับ ผมเป็น
หมดเลยซาคุ
แก๊งซาคูครับ นี่ครับ อันนี้รู้สึกสีแดงเป็นสีที่เพิ่งมาใหม่เนาะใช่ไหมคุณสิงห์
ใช่ครับในเบต้าไม่มีครับ
ในเบต้าไม่มีนะครับ สีแดงตอนนี้ผมบอกให้เลยว่ามาแรงมากๆครับนะครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะสีแดงแรงสามเท่าอ่าตีมครับ
ใช่ครับผม เน้น
นี่ผมนั่งนั่งรู้นะผมเปิดทางนี้เลย
น่า อ่าครับผมหนึ่งสองสาม้
เอ ย เฮ้ย
อะไรอะไรอ่ะ
เฮ้ย C plus ครับ
อ๋อโอเค
เออ
อ่าโอเค อันนี้เรามาลุ้น God Pack กันต่อนะครับหนึ่งสองสามครับ เฮ้ย ไม่เงาครับผม <laughs> มีคนตาโตหนึ่งคนครับ มาหมดแล้วใช่ไหมครับ
เฮ้ยแต่ว่า ผมจะเปิดรอบทุกกล่องมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะแค่นี้ผมก็เทพพอคนโอกาสได้แล้ว
อันนี้คุณเอ้ยในกล่องธรรมดามีกล่องมีใบนี้ไหมครับคุณสิงห์ครับ
มีครับ everything มีหมด
มีหมดใช่ไหมครับว้าว
yes ไม่ว่าคุณจะซื้อกล่องเวอร์ชันไหนคุณลุ้นทุกระดับเท่ากันนะ
อ่ะระหว่างรอคุณสิงห์เปิด อันนี้นะครับ ผมขอ
อันนี้คือของคุณนิวครับ
เปิดเลยครับ มา โอเคลุ้นของผมนะครับ เปิดหนึ่งสองสาม ป้าบ C พัทนะครับ อันนี้มันตัวอะไรอ่ะ
สไตล์กันดั้มครับเวอร์ชัน Fade Out ครับ
นี่ครับผมของแรกครับ
อย่างนั้นตัดบทมาที่สิงต่อครับ
มาครับสลับกันครับ
ติ๊งเด้ง เอดอกไอ้เหี้ยนี่มัน C plus ราว
มีหนวด มีหนวด
ราวแบบฟ้าผ่า
โอเคครับ ต่อครับ หนึ่ง สอง สามป้าบ มีเสียงหัวเราะมา ไอ้เหี้ยหนวดเหมือนกันเลย
ไอ้เหี้ย double ราว
double หนวด
double ราว
double หนวดครับ หนึ่ง สอง สามป้าบ
ส
C พัทอีกแล้วนะครับ
สเมลปะ เฮ้ยปริง Art Angel แบบ
ยัง
C plus ครับ
ใบนี้เหมือนจะเก่งผมจำได้
มันผมจำได้ว่ามันโอเคครับ
เป็นยางอ่ะ ใช่อ่ะ
อันนี้ผมต้องบอกเลยนะว่า ตอน art พิเศษ พี เอ เนี่ยในกล่อง beta มันไม่มี reprint ในชุดนี้นะก็คือเก็บไว้เลยตอนราคาขึ้นเอาขึ้นเอา
มาครับใบสุดท้าย ของผมนะครับหนึ่งสองสามป้าบ C พัทอีกแล้วครับผมผม แอล อาร์ ไม่มาเลยนะครับผม
มาครับปูธรรมดา ไม่เห็น god เลย god damn
กระแพงมันจะเป็นไงเป็น แอล อาร์ หมดเลยใช่ไหมฮะ
แอล อาร์ พัดหมดเลยครับเป็นเป็นพัดทั้งทั้ง deck เลย
one two three
เออ เอ้ยไอที่มันเป็น
ทำไมมันสีทอง
คู่กับชูกาต้าครับเป็น C พัดครับ
ทำไมสีทองสีทองแล้วมันจะดูมีราคา
อ้าว ไม่มันมีราคามันมีราคาเมื่อมันมีนมเสมอไม่ว่ามันจะอยู่การ์ดเกมไหนก็แล้วแต่นม is everything นะครับ
ไปครับ อ่าหมดแล้วครับของสิงห์แปดใบ อ่าเหลือก็สุดท้ายมาครับ
นะ
เรามาลุ้นกันต่อ
ผมขอ God Pack ได้ไหมอ่ะ God Pack
มาครับเรามาลุ้นกันต่อครับ God Pack เนี่ยเอ่อสองวันที่ผ่านมาผมยังไม่เห็นเห็นคนไทยเลยนะ ก็จะเป็นพวกอ่าต่างประเทศนะเปิดกัน God Pack กันว่อนเลย โซเชียลเลยนะครับ
โอ้ไอ้ชีวิต
อ่ะเรามาลุ้นกันใบสุดท้ายครับ โอ้ใบนี้ครับ ตอนนั้นอ่าแค่ใบเดียวนะครับใบละสี่ห้าร้อยสี่ร้อยห้าสิบนะครับ ตอนนั้นผมจำได้ อันนี้กล่องเนี้ยเดี๋ยวผมบอกราคาก่อนหนึ่งพันหนึ่งครับ ก็คือขายหน้าร้านนะครับหนึ่งพันหนึ่ง
ผมว่า ไอ้ซองเนี้ยถ้าเป็นรักคายมันโคตรแพงแน่นอนเลย
ไป ราคามีหมื่นหนึ่งครับ ผมบอกเลยหมื่นหนึ่ง
เออ อันนี้กล่องวิง ต้องเป็น
อะไรอะตาคุ
ลีโอ ลีโอ ซี พลัส
แกงกี้ครับ แกงกี้กี้มาคุณสิงห์สรุปเลยครับ
สรุปนะครับก็คือว่าชุด starter นะครับ ตอนนี้เป็นชุดที่ขายดีมากนะครับ แม้ว่าของจะออกมาเหมือนใน beta ครึ่งหนึ่งก็แล้วแต่แต่ว่าด้วยความที่มันให้ของอีกครึ่งหนึ่งที่ยังไม่ได้มีวางขายนะครับแล้วก็มีแค่ starter โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยการลุ้นซองพวกนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าของของที่เราเล่นนะครับ อย่างใบนี้ผมมั่นใจว่าน่าจะมีแบบ
สี่หลัก
สองพัน
อ่าสี่หลักขึ้นแน่นอน
พันสองพันแน่นอนนะครับเพราะว่าไม่น่าตามไม่ได้ง่าย
ครับผม
อย่าง God Pack ตอนเนี้ยต่างประเทศของฝั่งอิงที่เปิดได้เนี่ยมีราคาประมาณสักสองหมื่นนะถ้าคุณได้ God Pack นะเออแล้วขนาดใบเดียวๆอย่างเงี้ยก็ยังมีสองพันนะครับ God Pack ก็ไปไกลแน่นอน ใน Product Line ทั้งหมดที่ออกมานะครับ ก็ยังจะมี
อ่า
sleeve ด้วยนะครับ
ลิฟ
อันนี้ผมโชว์ให้ดูแค่สองลายนะ ขาดไปอีกสองลายนะครับ อันนี้ก็เป็นลายนิยมเลยเนี่ยลักคายเนี่ยลายนม แล้วก็มีลูกเต๋ากับกล่อง
อ่า อ่าคุณรีวิวไหมครับไปไหนๆก็ไหนๆแล้ว
อันนี้ใช่เฮ้ยของแท้ต้องมีมอลก่อนอ่าคิดแอนกิ๊ก
อ่า
ของพวกนี้นะครับรู้สึกว่าจะเริ่มทยอยหมดแล้วนะครับ
เดี๋ยวช่วยแกะดิ
ในแต่ละร้านนะ ผมยังไม่รู้ว่าในเวลานี้คุณยังจะหาของพวกนี้ได้อยู่หรือเปล่านะครับ แต่อย่างน้อยก็ให้คุณดูว่าอุ้ยแพ็คมาดีอะ ใส่ซับลูกเต๋ามาด้วย โอ้โห
โอ้ลูกเต๋าอันนี้คนละแบบคนละสีกับตอนเบไอตอนเบต้านะผมว่า
อันนี้เหลืองฟ้ามาสวยป่ะมี metallic ฟ้าเออให้ใส่มาดี
อ่าใช่ใช่ใช่ คนคนละสี
อันนี้เหมือนแบบเมนทอสเลย
อ่ะครับพอดักอย่างหนึ่งครับผมก็คือเป็น case deck นะครับผมอ่ะในนี้นะครับจะมี promo นะครับ ให้ทั้งหมดสองใบนะผมจำไม่ผิด
เอาเป็น promo เหรอครับ
ใช่เป็น promo ครับอ่ะคุณสิงห์เชิญครับ
อ่า เป็น Resource อี เอ็กซ์ นะครับ เป็นพวกการ์ดเสริมนะครับ อันนี้คือ promo ที่คุณได้มาจะมี
ว้าว
Strike กับ Lux Cry
อันนี้การันตีครับได้แน่ๆครับผม
การันตีครับ
อันนี้การันตีได้แน่ครับ
เอ้ย แต่ที่รู้ๆเนี่ย แอล อาร์ Plus นี่ไม่การันตีนะครับ
ใช่ครับผม
แถวนี้มีคนงิดสามคนนะครับ ไม่เป็นไรสิ่งไม่งิด
ไปคุณสิงห์ ก็ หลักๆก็คือประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะ อ่าอย่างที่บอกครับสิ่งที่แปลกใหม่ก็คือจะเป็น miniature นะครับผมถามว่าเฮ้ยตัวใหญ่แค่ไหนอ่ะเดี๋ยวผมเทียบกับ Warhammer ให้ดูแป๊บนึงครับผม
ผมบอกได้เลยว่า miniature เนี่ยคือเหมือนเขามีแผนการว่าจะทำเกมเป็น miniature game ให้ Warhammer นะครับ แต่ยังไม่รู้วิธีการ วิธีการเล่นนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากรู้ว่าตอนนี้คุณใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็นี่นะครับ
เอามาวางครับ
Strike ครับ
กันการ์ดปิวครับ
วาง
<laughs> ไม่ใช่เหรอไม่ใช่นะไม่
เป็นโมเดลบนบอร์ด แบบฉันขอโจมตีแป๊บนึงนะฉันอัญเชิญ Strike ก่อนหยิบ Strike มาวางบนบอร์ดแล้วตี
อ๋อไม่ใช่กันการ์ดปิวนะใช่อ่ะโอเคไซส์แค่ไหนครับอันนี้ก็คืออ่า Space Marine นะครับผมอ่ะวางเทียบครับ นี่ครับผม ตัวจิ๋วไปเลย ตัวจิ๋วไปเลยนะครับผมเมื่อเทียบกับตัว miniature ตัวนี้นะครับ
Final อีกทีนะครับ ถ้าหาได้นะครับ ผมแนะนำให้ซื้อเก็บนะครับ เพราะว่ามันจะหมดมันไม่มีนะครับแล้วก็จะไม่มีการทำอีกรอบหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
ของพวกนี้คือหมดแล้วหมดเลยนะครับ ผมแนะนำว่ามีไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ไม่ใช้ก็ว่ากัน
ก็วันนี้เราก็มีแค่นี้นะครับคุณสิงห์
ยังไงผมขอบคุณสถานที่ของดาบุชก่อนนะครับ ที่ให้เปิดนะครับ แล้วรีวิวนะครับ แล้วถ้าใครสนใจมาเล่นกันที่ดาบุชนะครับ แล้วก็ มาลองทำสีได้นะครับ ถ้าคุณมีโมเดลพลาสติกนะครับ
ยินดีครับผม หรือว่าใครขี้เกียจนะครับ ไม่อยากทำก็เราก็รับจ้าง
คุณนิวทำให้เลยนะครับ
ทำครับ เราก็รับจ้างทำนะครับผมงานคุณภาพดี
อันนี้ผมถือว่าใช้ได้เลยนะเนี่ย
งานคุณภาพดีแน่นอนครับผม ได้ครับผมขอบคุณมากครับผมครับคุณสิงห์ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ